สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมช่องชั่วโมงบินแดนสยามนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูเจ้าโม่นะครับ เจ้าโม่ตัวเก่าแต่ก็ยังแจ๋วนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นงาน ยกล่องนะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้จะเป็นที่ปลูกปาล์มนะครับ ส่วนฝั่งนู้นก็ เป็นบ่อเลี้ยงปลานะครับ อีกฝั่งนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของเจ้าโม่ดีกว่านะ นี่ รอบนี้อาการโหลดจะไม่ค่อยมีนะครับ เห็นว่าไปทำมาใหม่ด้วยนะครับ ไม่รู้ทำอะไรเหมือนกันนะครับ น่าจะทำเครื่องใหม่หรือว่า เปลี่ยนกรองน้ำมันโซล่านะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ถ้าเกิดจำผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าเปลี่ยนกรองน้ำมันโซล่าหรือว่าเปลี่ยนกรองนะครับ เมื่อกี้ฟัง ถ้าเกิดฟังไม่ผิดนะครับ นี่ อันนี้ผมมา อันนี้เกือบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีด้านหลังอีกนะครับ ด้านหลังเห็นว่าน่าจะเริ่มพรุ่งนี้นะครับ เนี่ยครับช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเลยนะครับติดภารกิจนะครับ เนี่ยวันนี้ว่างเลยมาถ่าย ให้ชมกันนะครับ นิ่มๆนะครับ เจองานเบาๆนะครับ งานไม่ค่อยหนักนะครับ ลำบากนะครับ นี่เป็นงาน ต้องมาแต่งขอบนี้นะครับ ลำบากนะครับ เพราะว่าไม่ได้ไม่มันเป็นครูอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดแต่งก็อาจจะลำบากสักนิดนึงนะครับ อันนี้มันต้องใช้ฝีมือสูงนะ ถ้าเกิดมันไม่เป็นครูอยู่ไม่เป็นไรนะครับ มันง่ายครับงั้นมันง่ายสำหรับโชเฟอร์นะครับ อันนี้ต้องใช้สมองนิดนึงนะครับ เพื่อให้งานออกมาสวยนะครับ เนี่ย เต็มอุ้มครับ เจอขี้โคลนแบบนี้ นี่ ฟันหลุดไปแล้วนะครับฟันหนึ่ง สงสัยงัดต่อนะครับ ที่ฟันหักนะครับ ไม่ใช่ฟันหักครับฟันหลุดครับหลุด ฟันหลุดก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ นี่ครับ เพราะว่าดินมันไม่แข็งด้วยนะครับ นิ่มๆครับ งานลอกคลองไม่มีนะครับช่วงนี้เห็นว่ารองบประมาณอยู่นะครับ นี่ครับ รถร่วมก็ต้องหางานเองไปก่อนนะครับช่วงนี้ นี่ครับ พอมีฤดูกาลลอกคลองก็ค่อยไปรวมตัวกันใหม่นะครับ นิ่มๆครับ ฝั่งนู้นอาจจะตีป่าก่อนนะครับ มีต้นไม้ด้วยนะครับเห็นไหมครับด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะยกล่องด้วยนะครับ นี่ครับ ไร่นี้ เห็นว่า 15,000 นะครับนี่ครับ ประมาณ2 ไร่ได้นะครับ นี่ นี่ครับต้องสโลปให้สวยนะ อันนี้เป็นงานชาวบ้านนะไม่ใช่งานหลวงนะ โทรศัพท์ก็ร้อนนะครับ วันนี้ถ่ายผ่าเที่ยงเลยนะครับ แดดก็เปรี้ยงๆเหมือนกันนะครับ โทรศัพท์ก็เริ่มร้อนแล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เพื่อท่านผู้ชมครับ นี่ จัดให้ดูอยู่แล้วนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปกันไปหลายวันนะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ผมติดภารกิจนะครับ ต้องแอบร่มนะครับคนถ่ายนะครับ ตอนนี้โทรศัพท์ร้อนมากนะครับ นี่ครับ มันก็จะได้มุมประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะถ่ายได้สักกี่คันนะครับ แต่เดี๋ยวต้องไปถ่ายต่ออีกที่นะครับ เมื่อกี้กะว่าจะเข้าไปถ่ายรุ่น 10 นะครับ <coughs> แต่พอดีโชเฟอร์แกไปซ่อมรถอีกคันนึงนะครับ ก็เลยไม่ได้เข้าไปถ่ายนะครับ ไม่ได้นัดกับแกไว้ด้วยนะครับ รอบนี้อาจจะพูดน้อยหน่อยครับ หลังจากที่หายไปหลายวันนะครับ นี่ครับ ฝังตอนะครับฝังตอก่อนนะครับนี่ นี่ครับบริษัทนี้โชเฟอร์คนนี้เบอร์หนึ่งนะครับ รถมีอยู่2คันนะครับ อีกคันหนึ่งเห็นว่าจอดนะครับ นี่ครับ แกมีคนเดียวนะครับ นี่ จะไม่เบอร์หนึ่งได้ยังไงครับรถมี2คันนะครับแกขับอยู่คนเดียว อีกคันหนึ่งจอดนะครับ อีกคันหนึ่งก็รุ่นนี้ตัวนี้ด้วยนะครับ ของพี่พลนะครับ วันนี้ดูด้านข้างก็พอนะครับ เดี๋ยวต้องไปถ่ายหลายที่นะไม่อยากสกปรกนะ ดูใกล้ๆกันเลยนะครับนี่ จำจองครับโชเฟอร์คนนี้นะ โชเฟอร์คนนี้ก็ลูกศิษย์เดียวกันกับลุงงัวนะครับ นี่ครับ อาจารย์คนเดียวกันนะครับ ช่วงนี้ลุงงัวไม่ได้ขับเลยนะแมคโครครับ ไปเฝ้า ไปไม่รู้มันไปเฝ้าใครนะ บอกไม่ถูกเหมือนกันนะ ไม่ได้เจอมันเลยครับช่วงนี้ครับลุงงัว เดี๋ยวถ้าเกิดลุงงัวขับเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดูอีกนะครับ ลุงงัวก็ฝีมือเหมือนกันนะครับ แต่เสียดายครับลุงงัวมันไม่มีรถครับ เลยไม่ได้ทำงานนะครับ แต่งจนพังหมดแล้วนะครับ รถลุงงัว รถแรงเกินนะครับ ทั้งรถทั้งคนครับแรงเกินนะครับ นี่ แถวบ้านเขาเรียกไอ้หนุ่มพลังม้านะครับ ว่าไปว่าไปครับ ผมหยอกนะครับ ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของเจ้าโม่คันนี้ดีกว่านะ นี่ถ้าเกิดคันนี้ไปงานลูกรังนะครับ น่าสนุกนะครับ ไม่รู้ว่าจะสู้แข่งไหมนะครับ อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมีงานขุดลูกรังอะไรแบบนี้ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ชมนะครับ นี่
ก่อนจะจากลากันวันนี้นะครับ ฝาก Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามรับชมช่องชั่วโมงบินแดนสยามนะครับ ขอบคุณครับ